อัญชลีอันทิวรังอายาจตาสันติหสัตตาปรชคชาติกาเตเสตุธัมมังอนุกัมปิปังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอถวายความเคารพท่านพระมหา ดร.ภูมิทัศน์และก็ขอเจริญ พรแด่ ท่านอุบาสกอุบาสิกา ทุกท่านที่ได้มาร่วม ทำบุญหรือว่าร่วมงานในวันนี้ อาตมาภาพนะ พระ อยู่ในวัดบรมธาตุนะก็ได้ มาที่นี่เป็นครั้งที่สองนะเพิ่งคุยกับคุณอำนาจว่าเหมือนมาเมื่อปีนี้ เมื่อไม่กี่วันนี้เอง นะตอนนั้น2 ปีแล้ว นะเพราะฉะนั้น อาตมานะส่วนใหญ่ก็คณะกองทุนบัวกลางน้ำก็จะรู้ดีว่า ไม่ใช่พระนักเทศน์นะแล้วก็ อยู่ในดงในป่านะถ้าไม่ใช่คุณลุงชัยพามาก็ไม่ได้มานะ ดังนั้นก็ ผิดพลาดประการใดเรื่องการแสดงธรรมหรือว่าการให้โอวาทก็ ต้อง ขออภัยกับท่านผู้รู้ด้วยนะเพราะว่าอาตมาก็อย่างว่าก็ปฏิบัติการนำญาติโยมพระภิกษุสามเณรปฏิบัติธรรมในแนว วิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐานสี่เป็นการเดินกายเจริญ สติในกายในเวทนาในจิตในธรรม เพื่อ ละซึ่ง ความอยากทั้งหลายกิเลสทั้งหลายให้มันเบาบางไปต่อกัน ที่พระพุทธองค์ได้ ทรง วางไว้ให้พวกเราได้พ้นจากทุกข์ ในการปฏิบัติ เรื่องปริยัตินั้นก็ต้องให้ท่านอาจารย์ท่านมหา ได้ชี้แจงแสดงนะเพราะฉะนั้น อย่างที่เราเห็นพระบรม โอวาทพระเจ้าวาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลถึงพร้อมและการชำระจิตให้ผ่องใสเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระองค์อุบัติขึ้นมานี้เพื่อให้เราได้พ้นทุกข์ พ้นทุกข์ก็ต้อง พ้นจากกิเลสของเราก่อนนะก็คือการปฏิบัติตาม ซึ่งว่าย่อๆลงมาก็เหลือ โอวาททั้งหมดพระธรรม 84,000 ธรรมกรรมฐาน ย่อเลยสุดท้ายก็เหลือสติ อัปปมาทินาสัมปาเทถาที่ท่านทั้งหลายต้องตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทความไม่ประมาทก็คือการสติ นะสติ เป็น ถ้าเราขยายมาก็จะเป็นสติในกายในเวทนาในจิตในธรรมหรือในกายกับจิตของเราที่ปฏิบัติไปเพื่อให้รู้ว่า ขันธ์ห้าร่างกายของเราไม่ใช่ของ เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะตอนนี้เราก็ได้ฟังครูบาอาจารย์มาเยอะแล้วนะเรื่องการปฏิบัติ ในการเรียนอภิธรรมก็ดีท่าน เรียน พระสูตรต่างๆว่าการปฏิบัติที่ยังให้มรรคผลหรือว่าการพ้นทุกข์หรือวิมุตตินะมันยังไม่ถึง นะเพราะฉะนั้น เมื่อเราถึงธรรมแล้วนะเมื่อปลงภาระแล้วหมดแล้ว ก็เป็นหน้าที่ ของแต่ละท่านสำหรับของท่านสำเร็จมาได้เรียนปริยัติมาได้เถรามาแล้วปฏิบัติก็สามารถสอนธรรมแสดงธรรมได้ โดยวิจิตรพิสดารมียกอุปมาอุปไมยได้นะ โดยไม่กระทบตนและกระทบผู้อื่น นะก็คือ ทั้งทางธรรมและทางโลก นะ ส่วนบางองค์บางท่านก็ไม่ได้แสดง นะเพราะท่านรู้เฉพาะตน รู้อย่างเดียวว่าชาติภพเราจบแล้ว เพราะฉะนั้น ตราบใดมีการปฏิบัติ การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน นะมันการว่ากรรมฐานมีสองอย่างที่เรารู้กันคือสมถะและวิปัสสนา สมถะก็การทำให้จิตสงบยัง ฌานสมาธิฌานหรืออัปปนาสมาธิให้เกิดขึ้นได้โลกิยฌาน นะก็มีฤทธิ์ต่างๆนะมีฤทธิ์ได้คนอะไรต่างๆนะระลึกชาติได้ นะส่วน วิปัสสนานั่นแหละการเจริญสติจนเจริญสติจน เห็นกายเวทนาจิตธรรมนะ เห็นของไม่เที่ยงเห็นภาวะไม่เที่ยงเห็นการเกิดดับ เห็นการดับไม่ปลายเหตุเห็นเป็นสิ่งที่น่ากลัวน่าเบื่อหน่ายนะแล้วก็ หาทางหลุดพ้นออกจากขันธ์ห้าไปมันการตำราของการปฏิบัติ เพราะฉะนั้น เมื่อวิมุตติออกจากกิเลสแล้วนะก็เป็นปัญญาวิมุตติหลุดพ้นด้วยปัญญา ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชเป็นพระธรรมดาธรรมดาแต่เป็นผู้ที่ห่างไกลจากกิเลสเรียกว่าปัญญาวิมุตตินะ อันนี้ พวกเราทั้งหลายนะได้มา ได้ทำบุญนะแล้วก็ ใส่บาตรฟังธรรมแล้วก็ปฏิบัติ ก็ถือว่าชาตินี้ภพนี้เราก็ได้ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วเป็นพุทธบริษัทอย่างท่าน อะไรนะ อะไรนะ โยม สุทธิรักษ์ สุทธิรักษ์ ก็ได้ทำ หน้าที่อุบาสกแล้วก็ท่าน ญาติโยมทั้งหลายทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ของเราดีนะในการที่จะสืบทอดพุทธศาสนาเรื่องของ การศึกษาเล่าเรียนก็ดีนะการปฏิบัติก็ดี นะทำ เรื่องเสนาสนะต่างๆที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยากทำเราก็ทำเพราะว่าอย่างโยมทำเนี่ยมีศาลาเนี่ยเราต้องมาฟังมาทำมีที่นั่งที่อยู่อาศัย แต่ไม่ใช่ว่าพระที่อยากจะทำนะเหนื่อย อาตมาก็บอกตรงว่า เล่านิดนึงอาตมาเนี่ยไม่ได้บวชแต่เด็กนะโยมจำไว้นะอยู่วัดตั้งแต่เด็กไปเรียนจบก็เป็นทหาร เป็นทหารก็มาบวชจนถึงปัจจุบันนี้เพิ่งบวชได้40 ปีเองไม่นาน นะ นะก็อยู่กับการปฏิบัติแล้วก็ ทำเสนาสนะ ถวายพุทธศาสนาท่านอาจารย์มหาด็อกเตอร์ก็ไปด้วยนะไปก็เคยไปเยี่ยมแล้วกับกองทุนบัวกลางน้ำเนี่ยไปทุกปี 20 กว่าปีแล้ว นะก็อยู่ในป่าในเขา นะก็ไปสร้างวัดวาอาราม เจดีย์เพื่อเป็นที่สักการะ เราไปนำให้ประชาชนที่เขายัง ไหว้พระสวดมนต์แต่ยังปฏิบัติไม่เป็นให้รู้จักเรื่องการให้ทานการเสียสละ แรงกายแรงใจก็สร้างขนเพชรทรายหินดิน มาแล้วก็สอนไหว้พระ สวดมนต์นั่งปฏิบัติกรรมฐานเป็นเริ่มต้นส่วนใหญ่แล้วอย่างที่เราทราบกันอยู่รู้ อย่างนี้บางคนอาจจะไม่รู้ว่าชายแดนส่วนใหญ่รับเป็น คริสต์หมดแล้ว หมู่บ้านนะบางทีบ้านนะ บ้านทางอำเภอแต่ที่ตำบลเนี่ยเป็นพุทธเนี่ยไม่เหลือไม่เท่าไหร่ละที่หนีที่เหลือก็ที่หนีเข้ามาในเมืองหรือว่ามาศึกษาเราเรียนอย่างนี้เป็นต้นถ้าอาจารย์มหาที่ไปแล้วที่ไปนั่นคือว่าโชคดีที่ว่าส่วนใหญ่ยังเป็นพุทธอยู่ส่วนใหญ่ทุกหมู่บ้านนะเป็นคริสต์หมด นะถ้าชายแดนแถวป่าแม่สอดก็จะกลายเป็นพวกอิสลาม นะอันนี้ เราก็ทำหน้าที่มา30 กว่าปีนะ คนที่ไปก็จะรู้ว่ามันลำบาก นะไปลำบากหน้าฝนพอบางทีก็ไปไม่ได้นะหน้า ต้องใช้โฟวินไปอย่างเดียวนะอันนี้ก็ ที่ท่านทำมานะก็เป็นการให้ทนุบำรุงศาสนา จตุปัจจัยทั้งหลายนะ แล้วก็ไปก่อสร้างหรือว่าไปดูแลพระเณรอันนี้ก็มี ที่วัดก็มีอยู่นะทั้งรวมกันหมดก็ 40-50 นะตอนนี้พระเณรเป็นงานเราเป็นงานเลยก็30 กว่า นะแล้วไม่รวมที่สาขาก็เกือบ30 ที่แล้ว นะก็อาศัยพวกญาติโยมนะที่เป็นกำลัง นะการทำเสบียงนะ เรื่องปัจจุปัจจัยนี่คือปัจจัยสี่นั่นแหละเราเรื่องเสนาสนะอาหารยารักษาโรคนะขาดแคลนทุกอย่าง วันนี้มันเกิดจากอะไรเกิดจากการศึกษาปฏิบัติถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมเราจะไม่มีศรัทธา นะ อาจจะไปเอา ศรัทธา หัวเต่านะที่ว่าถือพระไตรอะไรต่างๆแต่ถ้าคนที่ปฏิบัติแล้วก็ไปดูแต่เพิ่มพูนขึ้น นะเพราะอะไรเพราะเกิดขึ้นปัญญาเกิด เจริญสติ ยืนเดินนั่งนอนเห็นได้อะไรนี่อนิจจังทุกขังอนัตตานะเกิดมาตั้งเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเราก็ทำหน้าที่ของเราไปเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ใช่พระอรหันต์ยังปล่อยวางภาระเหล่านั้นไม่ได้แต่ทำหน้าที่ในการที่จะสั่งสม กุศล ละความชั่วทำความดีทำจิตให้ผ่องใส ไปในขณะที่เรามีชีวิตอยู่จนกระทั่งบารมีเหล่านั้นคือกำลังใจเราเต็ม ชาติสุดท้ายมาเกิดเราก็บรรลุมรรคผลได้ แล้วไม่ได้ชาตินี้ก็ชาติหน้าไม่ได้ชาติหน้าก็ ไปสมัยพระพุทธเจ้าเราปรินิพพานธาตุนะปรินิพพานธาตุไม่ได้ก็ไปรอ พระอริยเมตไตรรุ่น นะก็ไปนะมันโชคดีในภัทรกัปเนี่ยเรามีพุทธเจ้าตั้ง5 พระองค์ เพราะนั้นเราไม่เกิดเกิดมาไม่เสียชาติเกิดมา อันนี้ก็พอดีท่านอาจารย์มหาด็อกเตอร์ท่านจะไป ซ้อมรับ เวลา8 โมงพอดีก็จะได้ ขออนุญาตโยมให้ ท่านได้กล่าวนะเพราะท่านเป็นผู้ที่แต่งกลอนถวายอาตมาทุกปีโยม ก่อนเกิดนะง่ายๆนะ ก็ขอนิมนต์ท่านอาจารย์มหานะ
ก็ขอโอกาสนะอาจารย์พระครูบริรักษ์ บรมธาตุครูบาบุญศรี อภิปุณโณ แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายนะนี่วันนี้อาตมาก็กล่าวมากไม่ได้อีกมันเวลามันบีบรัดเหลือเกิน นะก็คือธุระชนะคนนะไม่ใช่คนชนะธุระ อาตมาก็นะอยากจะฝากในเรื่องของธรรมที่เราทุกคนปรารถนาในชั้นเขาเรียกว่าเป็นชั้นบรมสุขสุดยอดนะประการแรกเนี่ย อาโลคยะปรมาลาภานะก็คือความไม่มีโรคเป็นลาภอย่างยิ่งเนี่ยตอนนี้อาตมาก็ระวังธาตุขันธ์เหลือเกินน้ำมูกไหลมา2 วัน บอกว่าก่อนวันที่8อย่าให้เป็นไรนะไม่ใช่ไปรับปริญญาแล้วไปนั่ง หลับไม่เอา เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่า ความไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐคือคนเราถ้าเรา มีทรัพย์สมบัติแต่ว่าเวียนนอกออกในโรงพยาบาลเนี่ย เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองนี่ก็ไม่ถือว่าเป็น <coughs> มีลาภประเสริฐแต่ว่าถ้าไม่มีโรคมีภัยอะไรก็ถือว่า มีลาภอย่างยิ่ง แต่ทีนี้ว่าถ้าเรามีลาภอันประเสริฐแล้วเนี่ย แต่ขาดความพอดีขาดความพอใจเนี่ย ก็ยังไม่ถือว่ามีทรัพย์ นะประเด็นถัดมาก็สันตุฏฐีปรมังธนัง สันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งก็คือยินดีตามมีตามได้นะ ได้เท่าไหร่ก็พอใจเท่านั้นก็ถือว่ามีทรัพย์ นะพอมีทรัพย์แล้วเนี่ยแต่ขาดเพื่อนพ้องบริวารเนี่ยก็ ขาดมิตรสหายในการดำเนินการเนี่ยก็ ยังไม่ถือว่ามีญาตินะก็